วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นตอนเช้าเดี๋ยวไปเจอกลางคืนก็ได้ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม
ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Identity V นะคะ วันนี้ตามหน้าปกคลิปเลยนะคะวันนี้เราตามเทรนทันค่ะ ปกติเราจะรีวิวแบบ skin เก่าๆเนาะ เราตามเทรนทันค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว skin น้องฉีซื่ออีนะคะ เพราะปกติเนี่ยที่เจอมาเนี่ยโอ้โห ในหลายคลิปหลายช่องเลยเนาะ ฉีซื่ออีไปโผล่ทุกคลิปค่ะ ทั้งคลิปของคุณโจเซฟ คลิปของคุณแอน เอ้ยไม่ใช่ คลิปของคุณแอน คลิปของคุณแมรี่ คลิปของคุณสีสีคะคลิปของคุณมิชิโกะนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหลายคลิปอยู่ ถ้างั้นเราก็วันนี้ก็ มาเล่นคุณฉีซื่ออีกันค่ะ เป็น skin นี้นะคะ นักโบราณวัตถุกับประดับพู่กันซ่อนคมนะคะ แล้วก็หมึกพลิ้วไหวนะคะหมึกพลิ้วไหวกับพู่กันซ่อนลมนะคะมาค่ะ โอ้ my god อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ไง ขออนุญาตทดลองนะคะทดลองใช้ไปเลยค่ะนี่แน่ ไหนมาดู skin ซิ skin นี้ก็สามารถใช้การ์ดได้นะคะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อค่ะถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ค่ะซื้อได้ แต่ถามว่าเช่าเอามันจะคุ้มกว่าไหมใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็น main ของน้องอาฉีนะคะ ถูกไหม เราก็ไม่ได้เป็น main ของน้องอาฉีนะคะเราก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเอา skin นี้มาเล่นละกันเนาะ ก็เห็นว่ามันสวยดีมันเหมือนอะไรนะมันเหมือนอาจารย์ของนาจาในเรื่องนาจานะคะ เห็นไหมคะทุกคนชอบตรงพู่กันนางค่ะ กับ skin ของประดับนางนะคะ ใครที่อยากเห็น skin ของประดับนางเต็มๆเนี่ยไปดูในช่องของแอดมินของ Identity V โดยตรงเลยก็ได้นะคะทุกคน นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พู่กันจีนค่ะพู่กันจีน อ่ะท่านก็ เราใช้อยู่ยายฮะแป๊บหนึ่งขอเพิ่มเกลือก่อน คืออยากได้จริงๆไงพวกแกก็เลยเอาเกลือไปซื้อ เนาะ มา ถ้างั้นก็ พูดอะไรอยู่คะ ไปในเกมกันเลยสิคะไป let's go ปีมแกไงน้องอ้อมาแล้ว <laughs> เรากำลังร้องเพลงอยู่เลยค่ะ เข้าเกมพอดีเลยค่ะโอ้โห อ่ะมาค่ะพบกับหมู่บ้านริมทะเลสาบนะคะคุณผู้ชม อ่ะ ช่วงต้นเกมขออนุญาตพากย์ skin ก่อนเนาะ อ่ะระหว่างปั่นรหัสถอดรหัสไปก็ขออนุญาตพากย์ skin เลยละกัน ทุกคนเห็นตรงบริเวณเครื่องประดับไหมคะ เหมือนมันจะมีลายน้ำเหมือนเป็นภูเขาเนาะ กับ เป็นลายน้ำกับอักขระสีดำๆนะคะ หรือเป็นของ skin อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไปดูของช่องแอดมินทางไอดินโดยตรงเลยเนาะ อ่ะ แล้วส่วนประดับนะคะ skin เครื่องแต่งกายของเรา เนาะ บริเวณเสื้อเนี่ยดูข้างล่างก่อนนะคะ ตรงบริเวณรองเท้าจะเป็นรองเท้าสีขาวเนาะเป็นรองเท้าส้นเตี้ยนะคะอ่ะเป็นส้นเตี้ยเนาะ นะคะ แล้วส่วน ตรง กระโปรงเนี่ยจะเป็นรูปโอ้ยขอโทษค่ะ sorry จะเป็นรูปอะไร น่าจะเป็นรูป ไม้ไผ่ไม่ก็ดอกไม้นี่แหละค่ะส่วนตรงอันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำค่ะแม่น้ำมังกรเนาะ เห็นไหมคะตรงสีขาวๆเป็นแม่น้ำมังกรนะคะ แล้วก็มีเชือกสีเขียวๆมาคั่นบริเวณเอว เนาะแล้วก็สวมชุดคลุมสีขาวเป็นแม่น้ำนะคะ แล้วก็เครื่องหัวเนี่ยบริเวณหัวนะคะ บริเวณผมแล้วก่อนละกันเป็นผมสีดำ เครื่องหัวก็ไม่น้อยหน้า skin ไหนเลยนะคะเป็นปิ่นปักผมกับมงกุฎนะคะ สวยงามมากค่ะโอ้ชัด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  และบริเวณดวงตาจะเป็นสีเขียวแบบเขียวแบบสวยเขียวหยกอ่ะ นะคะ ไปค่ะ มา สวยไม่น้อยหน้า skin ไปเจอเลยนะคะ ถ้าจะกลายเป็น skin ทองอีก skin หนึ่งเลยก็ได้นะคะถ้าเจวินให้เนี่ย เป็น skin ทองอีก skin หนึ่งเลยก็ได้เนาะให้ความสวยรองลงมาจาก skin ไปเจอเลยเนาะแล้วก็เป็น skin มู่หลานแล้วก็เป็น skin อีกาดำเนาะ ฉันจำของอันนี้ได้ทุก skin ค่ะของ นางแม่นางฉีซื่ออีแต่ไม่ใช่ main ฉีซื่ออีนะคะ แต่ก็พอเล่นได้ค่ะพอแบบโอ้ยให้มันจับไม้จับมือพอชิ้นไม้ชิ้นมือหน่อยนิดนึงเนาะ แต่นี้ก็อัดมาอยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ <laughs> รอฉันรอเธออยู่เมื่อไรเธอจะปั่นเสร็จคะอุ้ยตอนนี้คือแบบกระจายเลือดกันได้ดีมากค่ะตอนนี้ยังไม่ล้มเลยหรือว่าฮันกักเองก็ไม่ล้มเหมือนกันเนาะคุณฮันเตอร์ ไปค่ะ ปั่นยาวๆกันเลยเนาะ เดี๋ยวเครื่องเราก็น่าจะเป็นเครื่องจุดนะคะ เป็นเครื่องจุด ทุกคนดูบริเวณน้ำเต้าสิคะน้ำเต้าก็เป็นน้ำเต้าสีเขียว แต่มันออกเขียวแบบเขียวไม่สวยอะทุกคนเนาะ ตรงบริเวณน้ำเต้า เดี๋ยวรอ เพียงนองเซงเครงมองซิงคริงมิงคิงมานองคงมิง เกรงงอกงอกเลย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นดูก่อนเนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตีเลย นี่ทุกคนเห็นไหม เครื่องประดับนะคะ อันนี้จะเป็นของเครื่องประดับนะ มันจะเป็นเครื่องประดับนะคะ เดี๋ยวกระโดดไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็หมุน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 ต่อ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  เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวเราปั่นให้แม้แต่เราจะเป็นตัวปั่นช้าก็ตาม skin นี้ประดับนี้หรือ skin นี้จะไม่มี skin เปิดประตูเหมือนประดับที่แล้วนะคะ เป็นประดับของ วันตรุษจีนเนาะ อ่ะ เฮ้ยลืมนับ skin วันตรุษจีนไปเลย skin วันตรุษจีนเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแต่ก็ไม่ถูก มันแบบมันไม่ใช่สไตล์เราอะก็ให้เป็น ถ้าเป็น skin ทองจัดอันดับ skin ทองให้เป็นอันดับ2ของ skin ทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างซีจะไปตี hunter หน่อย ไปตบนมตบหน้าตบสั่งสอนหน่อยนะคะ มีสายทาน มันอยู่ตรงนู้นค่ะ มันอยู่ฝั่งตรงนู้น มันอยู่ฝั่งตรงนู้น เมื่อกี้มีการยิงยุทธหัตถีกันเหรอคะ น่าจะเกิดศึกยุทธหัตถีกัน โอ้โห my god โอ้แม่เจ้า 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 มันจะเห็นเราไหมคะคุณผู้ชม มันจะเห็นเราไหมอ่ะ มันจะเห็นเราไหม ไม่เห็นเราแล้วค่ะเรียบร้อย รอนี้หมด ตาแดงหมด รอตาแดงหมด เรียบร้อย เรียบร้อย เพียงนี่ ไปเลย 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 จัดการ จัดการเพียงนี่ เป็นไงล่ะตบน้ำหน้า ฮ่าฮ่า ไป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  ไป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  ไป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  ไม มื่อกี้ทุกคนเห็นตอนตีไหมฮะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวให้มันเหลือเศษเสี้ยวดีกว่าเนาะ ใช้ให้มันคุ้มๆไปเลยค่ะ ไม้พองเนี่ย ไปเลยนี่เน่ฉันมาแล้ว ฉันไปก่อนนะ ไปแล้วจะไม่รอแล้ว อ่ะ ไปค่ะ นั่งเล่นดึงทำสมาธิ เดี๋ยวก็เอาไปเป็นมีมกันอีกอีหอย แป๊บนึงขอแคปรูปก่อน เออรถเรามาแต่งรูปด้วยกันไหมคะคุณผู้ชม เรามาแต่งรูปกัน อุ้ยตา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 ยเดี๋ยวมันมาก่อน เดี๋ยวมันมาก่อน ต้องรีบไปแล้วค่ะ ชมความสวยเยอะไม่ได้ ไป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 ก่อน <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ตาเดียวพอขี้เกียจขี้เกียจเล่นเยอะ ให้มาดูความสวยเฉยๆนะคะ พิยะพิยะโอะอีหอย iPad ทำร้ายฉัน อ่ะ ท่านก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดไลค์รัวๆให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาล่ะ ว่าอยากให้ตาต่อไปเล่นอะไรอีกเนาะ โอ้ แล้วมีใครอยากให้แก้ไขคลิปที่มันเป็นสกินทองคู่ไหมเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้มันเป็นจอปกติให้ เพราะว่าทาง CapCut ตอนนั้นมันมีปัญหากับวิดีโอเปิดคลิปเนาะ ท่านก็ลากันก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ ชูมา